และวันนี้นะครับเป็นวันดีนะ นัดปล่อยแนวทาง รัฐบาลนะครับหวยใบฟ้าพารวย น่าจะ เห็นตัวเด่นไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา แบ่งปันกันนะครับว่าเป็นตัวไหนมาดูกันนะครับนะทักทายกันพี่น้องอยู่ แถวไหนนะครับภาพชัดเสียงชัดไหม นะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับก็พิกัดอยู่ที่ไหนนะครับภาพชัดเสียงนะครับภาพชัดเสียงชัดก็ มันก็จะอยู่ในชุดใบฟ้าที่จะให้นี้และที่สำคัญคือสีอัน และลอตเตอรี่ก็บ่มีขายนะครับพี่น้องมันเป็นชุดตัวเดียวกัน นะครับกับที่อาจารย์ปล่อยเลขเด่นไป เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ขยายความให้เด้อพี่น้องอย่าไปรอเดี๋ยวก็ว่าลืมเนี่ย นะครับเล่นก่อนมีเวลาก็จัดไป ต่อไปรัฐบาลพี่น้อง ใครเห็นตัวเด่นแล้วนะน่าจะลงในเพจให้อภิมมาเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้ใครเห็นใครรู้ตัวเด่นของอาจารย์ นะครับ อ๋อแสดงว่าทุกคนเห็นเนาะตัวเด่นหยุดมัน เดี๋ยวนะอาจารย์หาอยู่ใน ตัวนี้ มักทั้งสองตัว และสรุปแล้วนะครับก็คือขยายเต็มๆนะครับในชุดใบฟ้าประจำงวดวันที่ 1นี้พี่น้อง น่าจะอัน ตามนี้ มักชอบทุกตัวนะ ส่วนตัวไหมพี่น้อง ชอบในเลขชุด3ตัว นะเลขท้ายเลข3ตัว มักทุกหาง แต่อาจารย์เล่นเท่ากันทุกตัวแต่หนักลอตเตอรี่ก็คือ แถวบน ครับอันนี้คือ รัฐบาลมักบ่พี่น้อง น่าจะมีอันเดียวตามนั้นเลยอาจารย์ซื้อตัวไหนคะอ๋ออาจารย์ซื้อทุกตัวที่ให้เมื่อกี้เนี่ยชุดใบฟ้า มันเด่นคนละตัวเด่นบนเด่นล่าง นะ ล่างกันบนบนกันล่าง นะเราเป็นคนทำเราก็ไม่รู้มันจะเลขออกตัวไหนหรอกนะเราไม่รู้แต่ จะหนักใครรู้อาจารย์ก็จะหนักเลข3ตัวก็คือตัวหนัก เล่นทุกตัวแต่จะมีลำหักลำโค่นก็คือตัวเน้นคือตัวหนัก
ผู้ใดที่มักสัญจรนะครับจัดให้ตามคำขอนะครับสัญจร1มิถุนายนนี้นะครับสัญจรงวดนี้นะครับสัญจรไปที่บึงกาฬนะครับสัญจรไปที่บึงกาฬสำหรับผมนะผมจะมองไปที่ เลขตำบลนะครับแล้วก็หมู่บ้าน อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเลขโรงแรม นะครับเลขตำบลนะครับก็จะมี53ตำบลนะครับส่วนหมู่บ้านนะครับมี615หมู่บ้าน อย่างสุดท้ายนะครับเลขโรงแรม459นะครับ459สังเกตดีๆครับผมนะสัญจรผมจะ เน้นไปที่เลข5นะครับนะเน้นไปที่เลข5ทั้ง3ส่วนนี้นะครับจะมีเลข5ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมี53 615นะครับแล้วก็459นะครับนะสำหรับสัญจรใครที่ชอบนะอันนี้ คัดให้นะครับอันนี้คัดให้สำหรับคนที่ขอมาผมก็เลยทำคลิปนี้ลงให้ดูนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครที่เป็น สายสัญจรนะครับคิดกันยังไงนะครับนะชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนนะครับก็คอมเมนต์ได้เด้อนะครับนะคอมเมนต์ได้ ผู้ใด เห็นต่างนะครับผู้ใดมากตรงใดนะครับเสริมเติมแต่งได้นะครับแต่สำหรับผมนะผมจะคัดมาเฉพาะที่มีเลข5นะ สัญจร1มิถุนายนนี้นะครับก็เน้น5ไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับนะมากไผ่มากมั่นนะพี่น้องเนาะนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยนะของจริงนะครับไม่ปักลิงก์ไม่มีกลุ่มนะครับไม่แจกของ แล้วก็นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับไปแล้วครับ